วันนี้เราจะมาดูนะครับเราจะมาเราจะมาตรวจสอบแบตเตอรี่กึ่งแห้งนะครับ อันนี้อายุการใช้งานประมาณ เกือบเกือบสองปีแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำไมเราต้องตรวจสอบ ถ้าเราดูตอนนี้ครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นนะครับเขาขึ้นอย่างเงี้ยครับหมายความว่าไฟอ่อนนะครับแบตเตอรี่เริ่มมีปัญหาละ นะครับ มันไม่มีสีน้ำเงินขึ้นละ แต่ตรงนี้ครับมันสามารถเติม น้ำกลั่นได้นะครับ เนื่องจากเขาเป็นแบตเตอรี่กึ่งแห้ง นะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำกลั่นกัน แต่ว่าเราจะต้องถอดน็อตตัวนี้ออกก่อน นะครับล็อกตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเติมกันนะครับ ถ้าเติมแล้ว ยังใช้เงินได้ ยังใช้งานได้ไฟก็จะเต็ม แต่ตอนนี้ยังมีสี ยังมีสีน้ำเงินขึ้นอยู่นะ ผมคิดว่าน้ำ กลั่นอาจจะแค่เพิ่งเริ่มแห้งนะครับ ลอกออกมาเปิดได้เนาะนะครับเนี่ยผมก็ใช้ คลายก่อน นะครับ ใช้เป็นจะใช้เป็นไขควงแบนก็ได้นะครับหรืออะไรที่สะดวกแต่อันนี้ผม อยู่ใกล้ตัวไม่ได้เตรียมไขควงแบนไว้ก็ใช้เลยใช้กุญแจรถยนต์อีกคันหนึ่งนะครับ มาคลาย นะครับเราก็จะไล่เติม เดี๋ยวเราไล่เติมทีเดียวก็ได้ครับถอดออกมาก่อน เปิดออกทั้งหมดเลย
เดี๋ยวนี้ช่างโอนตังค์แล้ว ช่างอยู่กับบ้าน
ครับทำงานอย่างนี้เพื่อนบ้านก็จะแซวเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้ก็เป็นน้ำกลั่น นะครับก็บีบน้ำกลั่นเติมลงไป ด้านในนะครับมันจะมี มันจะมีเป็นแท่งเล็กๆยื่นลงไปอยู่นะครับพอ ระดับน้ำกลั่นชนนะครับก็พอได้นะครับ อย่าเติมจนเต็มนะครับน้ำกลั่นเติมเต็มไม่ได้ นะครับ แต่มันจะมีเป็นพลาสติกยื่นลงไปอยู่นะครับเติมน้ำกลั่นให้มาชนจุดนั้นนะครับ ถ้าเติมน้ำตาลเต็มนี่งานเข้าเลยนะครับมันจะเวลามันเกิดความร้อนขึ้นมันจะไม่มีพื้นที่ ในการระเหยมันก็จะดันน้ำขึ้นมา สุดท้ายแล้วแบตเตอรี่เราก็จะเสีย ถือว่าน้ำกลั่นแห้งเยอะเลยครับ จริงๆควรเติมเร็วกว่านี้นะครับแต่ชะล่าใจไปหน่อย โอเคละ แค่นี้เองครับง่ายๆ แล้วก็ ประกอบ แต่ที่เราเห็นตอนนี้นะครับดูกล้องดูเห็นไหมครับ สีฟ้าขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ตอนไม่มีเมื่อกี้ไม่มีเลย
อืมใช่
เห็นไหมขึ้นเป็นสีฟ้าขึ้นแล้วแสดงว่าน้ำกลั่นแห้งจริงๆ
อืม
อืมนะครับมันมีผลนี่ถ้าหากว่า เราปล่อยเอาไว้อีก สักประมาณสองเดือนนะครับน้ำกลั่นก็น้ำกรดข้างในก็จะแห้ง นะพอแห้งก็แบตเตอรี่ก็จะร้อน ก็เสียเงินใหม่ครับ ก็จะเสียไงครับ เนี่ยไฟขึ้นมาปกติแล้ว เห็นเห็นเลย แบตเตอรี่เรา คุณได้ไปต่ออย่าลืมตรวจสอบกันนะครับงานเบื้องต้นทำงานเองได้เช็คเองเบื้องต้นได้นะครับถ้า ไม่อย่างนั้น เราก็จะเสียเงิน รอบใหม่แบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ